เองเป็นใครอ่ะเบิร์ด กุนแขมโผล่อีกรายลั่นอยากเจอ รถถัง วัดฝีมือกันไปเลย ภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดูตึงเครียด หลังจากที่เบิร์ด ซงเครมนักมวยเขมรได้ออกมาท้าทาย The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์นักชกขวัญใจคนไทย แชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นฟลายเวททำให้เกิดกระแสความฮือฮาและความตึงเครียดในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่แฟนคลับมวยของทั้งสองประเทศ การท้าชกครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการแสดงความมั่นใจ และความทะเยอทะยานของนักมวยเขมรที่ต้องการพิสูจน์ฝีมือกับยอดมวยไทย แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะเป็นการจุดชนวนความไม่พอใจ และความรู้สึกชาตินิยมในหมู่แฟนคลับมวยไทย หลายคนมองว่าการท้าชกนี้เป็นการดูถูกและไม่ให้เกียรติมวยไทย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ ประเทศที่ให้ความสำคัญกับการผลักดันในครั้งนี้ กัมพูชาดูจะเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการผลักดันนักมวยของตัวเองในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เบิร์ด ซงเครมได้ออกมาท้าชกรถถัง แฟนคลับมวยเขมรต่างพากันออกมาแสดงความคิดเห็น สนับสนุนนักมวยของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าเบิร์ด ซงเครมจะสามารถเอาชนะรถถัง ได้ มีการวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวางว่ากุนแขมไม่ได้ด้อยกว่ามวยไทย และเบิร์ด ซงเครมมีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ โดยการเอาชนะนักชกไทย และพิสูจน์ให้เห็นว่ากุนแขมเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และน่ากลัวไม่แพ้มวยไทย มุมมองของชาวเน็ต มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่ มองว่าการท้าชกนี้เป็นเพียงการสร้างกระแส เพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างความบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่วงการกีฬาของทั้งสองประเทศกำลังเฟื่องฟู อย่างไรก็ตาม ก็มีมุมมองบางส่วน ที่มองว่าการท้าชกนี้เป็นการแสดงความมั่นใจของเบิร์ด ซงเครม และเป็นการผลักดันให้กุนแขมได้รับการยอมรับ และได้รับความนิยมมากขึ้น ในระดับนานาชาติ สรุป การท้าชกของเบิร์ด ซงเครมกับรถถัง เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศกำลังตึงเครียด การท้าชกนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการวัดฝีมือของนักมวยทั้งสอง แต่ยังเป็นการวัดความแข็งแกร่งของศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ในอนาคต